Mint Horror มิ้นจัง อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นด้วยนะคะ
นายเจมส์พ่อหนุ่มสุดหล่อหัวเขียวคนเดิมขาประจำ ใครที่เพิ่งมาใหม่แล้วยังไม่รู้จักก็รีบไปย้อนดูซะนะคะ เพราะเขาคนนี้มีประวัติในการเจอผีมานับไม่ถ้วนเลยล่ะ และเรื่องราวในวันนี้มันก็เริ่มต้นขึ้น เมื่อนายเจมส์ได้เข้าเมืองมา เพราะเขาเพิ่งได้งานเป็นเด็กเฝ้าร้านคอม แถมสวัสดิการยังดีดี ข้าวน้ำฟรีเล่นเกมฟรีตลอดการทำงาน แถมยังมีห้องพักฟรีให้อีก ถ้าปฏิเสธงานแบบนี้ก็ถือว่าพลาดสุดๆไปเลย ในวันแรกพี่เจ้าของร้านซึ่งเป็นสาวสองอ้วนๆหุ่นหมีหน้าตาคุณลุงคุณลุงก็ได้พานายเจมส์ไปดูห้องพักของเขาที่อยู่ในร้านเกมนั่นแหละค่ะ ซึ่งมันก็จะเป็นห้องสี่เหลี่ยมโล่งๆเล็กๆ ไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์อะไรมากมาย แต่ถึงอย่างนั้นนายเจมส์ก็คิดว่าเอาเถอะ อย่างน้อยงานก็สบาย แถมยังได้เงิน บวกกับได้เล่นเกมฟรีอีกทั้งวันอีกล่ะ เป็นไงมั่งจ้าน้องเจมส์หลังจากพี่พาไปดูห้องแล้ว พอจะพักได้ไหมจ๊ะแต่ถ้าอยู่ไม่ได้ บ้านพี่ยังว่างนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
อย่าอยู่ได้สบายเลยครับพี่ซินดี้
งั้นก็ดี งานของเธอก็ไม่มีอะไรมาก เฝ้าร้านตั้งแต่ 11 โมงเช้า พอถึง 5 ทุ่มครึ่ง ก็เก็บทำความสะอาดร้านแล้วปิดร้านให้เรียบร้อยซะนะ นายเจมส์ได้ฟังพี่เจ้าของร้านสั่งว่าต้องทำอะไรบ้าง ก่อนที่พี่เจ้าของร้านจะบอกกับเจมส์อีกว่า แล้วก็หลังเที่ยงคืนถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปข้างนอกนะแถวนี้มันเพิ่งพ้นจากช่วงวิกฤตโควิดมา ยังไงมันก็ยังอันตรายอยู่ เข้าใจไหมจ้าสุดหล่อ นายเจมส์จึงตอบรับทราบพี่เจ้าของร้านไป ก่อนที่พี่ซินดี้เจ้าของร้านเกมแกจะกลับบ้าน นายเจมส์จึงได้นอนพักผ่อนในห้องใหม่ของเขาด้วยความเหนื่อยล้า เพราะวันนี้เขานั่งรถมาทั้งวันค่อนข้างจะเมื่อย นายเจมส์จึงได้เข้านอนตั้งแต่หัววันในวันนั้น ในวันต่อมาเจมส์ก็เริ่มทำงานตามที่พี่ซินดี้เจ้าของร้านเกมสั่ง ก่อนที่เขาจะเปิดร้านรอลูกค้า แต่ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการในร้านก็ค่อนข้างจะน้อยเอามากๆ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เพิ่งพ้นผ่านโรคโควิด คนก็เลยยังไม่ค่อยกล้าออกมาเล่นเกมกันเท่าไหร่นัก นายเจมส์จึงได้มีเวลานั่งเล่นเกมทั้งวันโดยไม่ต้องทำงานหนัก ดังนั้นงานที่นายเจมส์ได้ทำมันจึงค่อนข้างรู้สึกสบายจนออกจะน่าเบื่อด้วยซ้ำไป และช่วงเที่ยงพอนายเจมส์หิว เขาก็เดินไปสั่งข้าวที่ร้านขายอาหารตามสั่งน้องหลิวที่อยู่ติดกับร้านเกมข้างๆเขานี่เอง โดยร้านนั้นมีแม่ค้าที่น่ารักมากเป็นคนขายอีกต่างหากทำเอานายเจมส์รู้สึกดีดาขึ้นมาในทันทีเมื่อเห็นสาวน่ารัก รับอะไรดีจ๊ะ
กะเพราหมูสับจานครับ
นี่ไม่คุ้นหน้าพี่เลย พี่มาทำงานที่ร้านเกมใหม่เหรอคะ
ใช่จ้ะ รู้ด้วยเหรอจ๊ะ
แน่นอนสิพี่ ฉันเนี่ยรู้ทุกเรื่องแหละ ในละแวกเนี่ย มีอะไรสงสัยก็ถามฉันได้เสมอนะพี่ ฉันชื่อหลิว เป็นลูกเจ้าของร้านนี้ล่ะ
ส่วนพี่ชื่อเจมส์นะจ๊ะ ยังโสด รอน้องเสมอนะกิ้ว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 พอง เดี๋ยวก็เอาตะหลิวฟาดหัวซะหรอกนี่ พวกเอ็งจะคุยอะไรกันนักหนา เอ็งก็พอกันเลยนะนางหลิว เห็นผู้ชายเป็นละลิกละลี่ชนะ
โถพ่ออย่ามาขายกันแบบนี้ดิ หลิวก็แค่ถามทำความรู้จักกับลูกค้าที่ย้ายมาใหม่เอง สองพ่อลูกถกเถียงกันไปมาตามประสาพ่อลูก หลังจากนั้นเมื่อเจมส์กินข้าวเสร็จเรียบร้อยก็ได้เดินกลับไปเฝ้าร้านเกมต่อ ซึ่งวันนี้ลูกค้าก็ค่อนข้างเงียบทั้งวันไม่ค่อยมีคนมาเลย แต่เจมส์ก็ต้องนั่งเฝ้าร้านไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงเวลาปิดร้าน และเมื่อใกล้ถึงเวลาปิดร้านแล้วช่วงราวๆ5 ทุ่มกว่า เจมส์ก็ได้มองออกไปที่นอกร้านเกมฝั่งตรงข้าม เจมส์ก็พบว่ามันมีร้านสะดวกซื้อเซเว่นเปิดอยู่นี่นา วันนั้นนายเจมส์จึงกะว่าพอปิดร้านเสร็จตัวเองจะแวะออกไปหาซื้อของกินอะไรมากินสักหน่อย เพราะกำลังรู้สึกหิวอยู่พอดีเลย พอเจมส์เก็บร้านเสร็จเรียบร้อยก็เดินออกมายืนที่หน้าร้าน ก่อนที่เจมส์จะมองดูและพบว่าแถวนี้ตอนกลางคืนมันดูเงียบสนิทแทบไม่มีผู้คนหรือรถสัญจรผ่านไปมาเลย ทำให้บรรยากาศออกจะเย็นๆยังไงก็ไม่รู้ เจมส์จึงรีบเดินข้ามถนนเพื่อไปยังเซเว่นที่ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้าม ก่อนที่จะเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ เจมส์ก็พบกับพนักงานสาวสวยน่ารักผมตรงยาวคนหนึ่ง เธอยืนยิ้มและกล่าวต้อนรับเจมส์ที่เดินเข้ามาในร้านด้วยน้ำเสียงหวานๆ ยินดีต้อนรับค่ะทำเอาเจมส์นั้นใจเต้นตึกตักตึกตักเหมือนกับโดนศรรักแผลงศรใส่ปักกลางอกเลยล่ะ ก่อนที่เจมส์จะเดินไปเลือกซื้อของกินอยู่ โดยเขาตั้งใจเลือกซื้อให้นานๆ เพื่อเขาจะได้มีเวลาแอบส่องคนขายได้นานๆนั่นเอง ซึ่งเมื่อเธอเห็นก็ส่งยิ้มหวานๆให้เจมส์เป็นระยะ แต่เมื่อเจมส์เดินเลือกหาซื้อของกิน เจมส์ก็ต้องรู้สึกแปลกใจเหมือนกัน ที่เซเว่นสาขานี้ของขายค่อนข้างจะน้อย แทบไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำก่อนที่เจมส์จะเลือกของเสร็จก็ไปที่เคาน์เตอร์คิดเงิน พนักงานสาวก็ได้คิดเงินก่อนจะถามเจมส์ว่า รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ
ถ้ารับขนมจีบเธอแทนได้ไหมจ๊ะคนสวย กิ้วกิ้ว
จีบได้นะคะพี่ ถ้าพี่จีบติดนะ พนักงานสาวพูดหยอกล้อกับเจมส์กลับมา ทำเอานายเจมส์ยิ่งหัวใจพองโตเข้าไปอีก ในความสวยและอัธยาศัยดีของพนักงานสาวคนนี้ น้องไม่เคยเห็นพี่มาก่อนเลย พี่เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่เหรอคะ
ใช่จ้ะ พี่เพิ่งมาทำงานเฝ้าร้านเกมฝั่งตรงข้ามเมื่อวานนี้เองจ้ะ
ถึงว่าล่ะ ไม่คุ้นหน้าเลย ยังไงก็ระวังตัวเองดีๆหน่อยนะพี่
ระวังอะไรเหรอจ๊ะคนสวย
ก็แถวนี้ช่วงก่อนหน้านี้อ่ะโควิดมันระบาดหนักเลยนะพี่ ทำให้มีคนตายกันเยอะแยะไปหมดเลย
อ๋อ ที่แท้คนสวยก็จะบอกให้พี่ระวังโควิดนี่เอง ไม่ต้องห่วงหรอกนะจ๊ะน้อง พี่เนี่ยซีโนแวคครบ10เข็มเรียบร้อยแล้วจ้า ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน
คือไม่ใช่จ้ะพี่ ที่น้องบอกให้ระวังเนี่ยคือผีต่างหากล่ะ นายเจมส์จึงได้แต่งงว่าหมายความว่ายังไงกันที่บอกให้ระวังผี พนักงานสาวเซเว่นจึงได้เล่าให้เจมส์ฟังว่าตั้งแต่คนตายเพราะโควิดเยอะในช่วงที่มันระบาดใหม่ๆนั้น บางคนก็ตายคาบ้านกันเยอะแยะ กว่าจะมีคนมาเก็บศพก็เกือบอาทิตย์ พวกวิญญาณก็เลยเฮี้ยนมากๆ บางทีก็จะออกมาให้ชาวบ้านเห็นตอนดึกๆกันบ่อยๆบริเวณแถวถนนหน้าร้านจนคนแถวนี้เขารู้สึกกลัวกันหมดตอนกลางคืนก็เลยพากันปิดร้านปิดบ้านเงียบไม่ค่อยมีใครกล้าออกมาเพ่นพ่านในเวลาดึกเพราะกลัวผีกันนั่นเอง
โอ้ยผีเผลอนะพี่ไม่กลัวหรอกจ้าน้องคนสวยเพราะพี่น่ะเจอมาหมดแล้วแต่พี่กลัวน้องจะไม่รักพี่มากกว่านะดิ
แหมพี่เนี่ยตลกจังเลยนะจ๊ะ พอในเจมจ่ายเงินเสร็จและคุยกับพนักงานเสร็จเรียบร้อยก็ได้เดินออกมาที่หน้าร้าน ก่อนที่เขาจะเดินออกมาจากร้านสะดวกซื้อและเหยียบเข้ากับขี้เข้าอย่างจัง
ไอ้หยาใครมาขี้แถวนี้วะเนี่ยเปื้อนลงเกิบหมด
ขี้ของข้าเองละ ในตอนนั้นเองนายเจมส์ได้แต่แปลกใจว่าเสียงใครพูดกันในเมื่อแถวนี้ไม่เห็นจะมีใครเลยสักคน นายเจมส์นั้นจึงได้ลองมองขึ้นไปบนเสาไฟด้านบน ก่อนที่เขาจะพบกับผีชายคนหนึ่งยิ้มกว้าง ห้อยหัวห้อยตัวอยู่บนเสาไฟฟ้า และที่มันน่ากลัวและสยดสยองไปมากกว่านั้นก็คือ เมื่อเจมส์มองขึ้นไปบนตึกก็พบกับผีหน้าซีดเซียวอีกเป็นจำนวนมาก จนเจมส์นั้นรู้สึกหวาดกลัวและช็อกไปเลย จนต้องวิ่งกลับเข้าไปในเซเว่นอีกครั้งเพื่อหลบผี อ้าว ทำไมกลับมาไวจังล่ะจ๊ะพี่
พะผีเต็มไปหมดเลยน่ากลัวมากเลยนะ
นายเจมส์พูดไปพลางก้มหน้าหอบด้วยความรู้สึกตกใจ น่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะพี่
ก็ใช่นะสิน่ากลัวมากน่ากลัวสุดๆเลยนะ
แล้วน่ากลัวแบบนี้ไหมล่ะจ๊ะพี่จ๋า และทันทีที่เจมส์มองไปยังหน้าพนักงานสาวแสนสวยก่อนหน้านี้ นายเจมส์ก็ถึงกับตกใจสุดขีด เพราะพนักงานสาวแสนสวยก่อนหน้านี้ได้กลายเป็นผีสาวสุดสยองไปเสียแล้ว
น่ากลัวแบบนี้เลยเป็นผีด้วยเหรอจ๊ะเนี่ยคนสวยไอ้เราก็อุตส่าห์จีบตั้งนานเป็นผีก็ไม่บอกแบบนี้เจมเห็นแล้วเว้ย
นายเจมส์พูดก่อนที่จะรีบวิ่งหนีกลับร้านเกมไปในทันทีพลางล็อกประตูอย่างแน่นหนา โธ่ ไหนบอกว่าไม่กลัวผีไง ที่แท้ก็ขี้โม้นี่หว่า ในวันต่อมาเมื่อเจมมาสั่งข้าวกิน และลูกสาวร้านขายอาหารตามสั่งนั้นเห็นใบหน้าของเจมดูซีดเซียวผิดปกติ จึงได้ลองถามดูว่าไม่สบายหรือเป็นอะไรหรือเปล่า เจมจึงได้เล่าเรื่องที่ตนนั้นเจอผีให้กับเธอฟัง นี่ไปเจอผีมาจริงๆเหรอพี่ เมื่อวานฉันก็ลืมเตือนพี่ไปเลย ว่าตอนกลางคืนน่ะห้ามออกไปไหนถ้าไม่จำเป็นนะ เพราะตั้งแต่โควิดมันระบาดหนักก่อนหน้าเนี่ย คนแถวนี้เขาตายคาบ้านกันเยอะเลยแหละพี่ วิญญาณมันก็ยังไม่ไปไหนหรอก เพราะวิญญาณบางตนก็วนเวียนอยู่แถวนี้เยอะแยะไปหมด ส่วนเซเว่นที่พี่เข้าไปซื้ออ่ะ พี่เข้าไปได้ยังไงกัน ในเมื่อมันเคอร์ฟิวนะพี่ เซเว่นน่ะมันปิดตั้งแต่4 ทุ่มแล้วนะ เจมส์จึงได้แต่งงและยืนยันว่าตนได้เข้าไปซื้อของในเซเว่นจริงๆ หลิวลูกสาวร้านอาหารตามสั่งจึงได้เล่าให้เจมส์ฟังว่าก่อนหน้านี้มีพนักงานสาวหน้าตาดีคนหนึ่งติดโควิดโดยไม่รู้ตัวมาก่อน และเธอก็ได้มาล้มฟุบเสียชีวิตคาเซเว่นเลย เมื่อเจมส์รู้ดังนั้นก็เริ่มรู้สึกกลัวแถวนี้ขึ้นมาในทันที แน่ล่ะ เป็นใครจะไม่กลัวกันล่ะ ที่ต้องมาอาศัยอยู่ท่ามกลางพวกผีที่เยอะแยะขนาดนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวและเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้